ย้อนรอยคำทำนายของปู่อินทร์ตาทิพย์ที่เคยกล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อน สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่ คำทำนายปู่อินทร์ตาทิพย์ คำเตือนจากปู่อินทร์ตาทิพย์ในวัย 109 ปี ณ เขาตำแย เตือนเมื่อปี 2553 ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันได้เกิดขึ้น ทำให้หลายคนนึกถึงคำทำนายของปู่อินทร์ตาทิพย์ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น คำทำนายเหล่านี้ยังคงเป็นที่น่าสนใจและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ปู่อินทร์ตาทิพย์ เคยทำนายไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ปู่บอกว่า ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นตามหนังสือพุทธทำนายไว้ จะแรงบ้างหรือเบาบ้าง ขึ้นอยู่กับว่า ครูบาอาจารย์ได้ช่วยไว้หรือไม่ แต่ปลายปี 2555 ต่อเนื่องปี 2556 เหตุการณ์จะรุนแรงมาก ด้วยเหตุ3อย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ประการแรก บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ หากละสังขาร ประการที่2 พายุจะถล่มเมืองไทยและที่อื่นๆ ประการที่3 น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในโลก หลายๆประเทศจะต้องเกิดขึ้นเหมือนกัน จะรุนแรงไปเรื่อยๆ ผู้คนจะตายมากเป็นประวัติการณ์ ผู้คนจะเหลือแค่ 30% ของประชากรที่นั้นๆ ปัจจุบันนี้ ผู้คนไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่ละอายแก่บาป เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่กรรมของใครๆนะ แต่นี่คือวัฏจักรของโลก บ้านเมืองเจริญขึ้น แต่จิตใจของมนุษย์นั้นเจริญลง ยิ่งการสมสู่มนุษย์ต่อกัน เดี๋ยวนี้ไม่มีเลือกผัวเลือกเมียหรือลูกหลาน นี่แหละกลียุค ตามคำทำนายขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธโคดม เหตุดังกล่าวจะเบาลงและสิ้นสุดปี 2560 ผู้คนจะรอดพ้นจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ในศีลธรรม กตัญญูต่อบิดามารดา และอายแก่บาป จงเป็นผู้รู้ในกิเลส และผู้ตื่นจากกิเลส สุดท้ายก็ไกลจากกิเลส ภัยพิบัติที่จะเกิด เมืองไทยจะมีการเตือนภัยล่วงหน้า จากในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา พูดแบบภาษาธรรม พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 มีสื่อจากผู้ดูแลมนุษย์ในโลกนี้ จะบอกกล่าวล่วงหน้าให้ผู้คนเตรียมตัวหนีจากภัยที่จะเกิด ส่วนเส้นทางหลบหนี ปู่บอกว่า ผู้คนจะหนีมุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพ และรถจะติดมาก ผู้คนต่างแย่งกันโกลาหลน่าดู และสุดท้ายหางแถวจะหนีไม่รอดนั่นเอง สระบุรีที่ตั้งองค์พระนั้นสูง ตรงนั้นแผ่นดินจะยุบตัวลง เพราะข้างล่างเป็นบ่อน้ำใต้บาดาล ส่วนถนนที่พอจะรอดก็คือ กบิน นครราชสีมา นครนายก และเส้นทางอื่นๆที่ไม่ใช่มิตรภาพ แต่ส่วนมากผู้คนจะเลือกเส้นทางมิตรภาพมาก เพราะไปได้ทั้งเหนือและอีสาน ขอเตือนว่าไม่จำเป็นจะต้องไปอีสานอย่างเดียวนะครับ ภาคเหนือก็ไปได้ ปู่บอกแล้วเตือนแล้ว จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่บุญของท่าน แต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมส่วนมากจะรอด มนุษย์จากตัวใหญ่ลงมาถึงตัวเล็ก และกำลังจะเปลี่ยนแปลง จากเล็กไปหาใหญ่เรื่อยๆ สังเกตจากลูกหลาน จะเริ่มสูงใหญ่กว่าพ่อแม่แล้ว และค่อยเป็นค่อยเปลี่ยนไปตลอด สำหรับปู่อินทร์ตาทิพย์แห่งเขาตำแย คือท่านผู้เฒ่าที่อายุมากกว่า 115 ปี และมีการกล่าวไว้ว่า ท่านเป็นมนุษย์ ผู้ที่ได้รับญาณบารมีของท่านท้าวสักกะเทวราช และยังดำรงร่างกายเดินเหินใช้ชีวิตได้ตามปกติ เมื่อได้สนทนากับท่าน ก็จะรู้ว่าท่านมีสติสมบูรณ์ มิได้หลง หรือว่าเลอะเลือนเช่นคนชราทั่วๆไป ท่านบอกว่าท่านยังตายไม่ได้ เพราะบ้านเมืองยังมีปัญหา และยังต้องอยู่รอให้ถึงปี 2562 ก่อน และเมื่อเหตุการณ์ภัยพิบัติจบลงในปี 2562 ท่านจะให้พระยาธรรมิกราชมาปรากฏในปี 2563 เราก็จะได้พบกับสามร่มโพสี จากนั้นท่านจะพิจารณาอีกที ว่าจะอยู่ต่อหรือจะละล่างนี้ และนี่ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ควรตื่นตระหนกจนเกินไป และควรติดตามข่าวสารให้มากเพื่อให้ทันท่วงที และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ